วันนี้เขาเปิดหมู่บ้านน่ะคุณยายรู้สึกอย่างไรมั่งครับ
ก็ดีใจ
อืม
ก็ไม่ได้ขายของก็ดีใจแล้วเนาะ
ครับก็ได้ใช้ชีวิตปกติเนาะตอนนี้เนาะ
จ้า
ครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าอ่ามีวิธีการในการอ่าป้องกันอย่างไรนะครับจึงทำให้หมู่บ้านของเราได้รับความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มครับ
ครับก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวเองนะครับผมนายสมพงษ์เลื่อมใสนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านฉลี หมู่ที่ห้าตำบลตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเรา ประสบกับปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ มาเมื่อก่อนวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากเราทราบว่ามีผู้ติดเชื้อมีผู้ป่วย นะครับเราก็ใช้มาตรการคือ เราพยายามคุยในคนในชุมชนว่ามีท่านใดบ้าง ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เขาใกล้ชิดสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ให้เขาเปิดเผยข้อมูลความจริง แล้วก็เพื่อประสานกับหน่วยงานของทางด้านโรงพยาบาลอำเภอศรีณรงค์เพื่อรอการเข้าตรวจ นะครับหลังจากนั้นชุมชนพี่น้องชาวบ้านฉลีเราก็ให้ความร่วมมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนทุกคนที่รู้ว่าตนเอง มีความเสี่ยงสูงขึ้นก็มาเปิดตัว
ครับ
ทางโรงพยาบาลเองก็ให้ความร่วมมือนะครับได้นำบุคลากรทางการแพทย์ มาให้บริการถึงที่นะครับแต่สุดท้าย สถานการณ์ดังกล่าวนะครับมันก็ยังไม่ยุติก็ยังพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
ครับ
จนกระทั่งวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับชุมชนเราก็มีมติว่า ทำยังไงที่เราจะปิดจะปิดพื้นที่เพื่อกระชับพื้นที่ให้แคบลง ก็คือประกาศปิดหมู่บ้าน ชั่วคราวระยะหนึ่ง
ครับ
จนณวันนี้ก็คือตรงคือเราปิดมาตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ผลออกมาอย่างผลออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
คือเรามีผู้ติดเชื้อแล้วก็ได้เข้ารับการรักษาที่ทางโรงพยาบาลจนอาการหายทุกคนทั้งสิบสามทั้งทั้งสิบหกราย แต่ณตอนนี้เพิ่งรับแจ้งจากทางโรงพยาบาลศรีณรงค์ว่า
ครับ
ผู้เข้าตรวจเฉพาะคนในชุมชนพี่น้องชาวบ้านฉลีมีทั้งหมดสามร้อยสิบสามราย
ครับ
ผลออกมาเมื่อสักครู่นะครับลบแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับนี่คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
จึงมีโครงการในวันนี้เพื่อเปิดหมู่บ้านเพื่อให้พี่น้องเราได้ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติอันนี้คือเหตุการณ์เฉพาะส่วนของฉลีเราที่ผ่านมานะครับ
ครับ เอ่อเวลาที่ผ่านมานะครับพี่น้องอ่าของเรานะครับที่กักตัวเนี่ยทางหมู่บ้านเนี่ยมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเราอย่างไรบ้างครับ
ครับหลังจากมีพี่น้องมีลูกหลานญาติพี่น้องเรานะครับติดเชื้อ แล้วเราก็สอบถามข้อมูลความจริงว่ามีผู้สัมผัสใกล้ชิด ทั้งหมดเกือบสองร้อยชีวิต
ครับ
ซึ่ง ต่อเมื่อเราทราบว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดบุคคลที่ต้องควรระวังเฝ้าตัวเองสังเกตอาการก็คือ เรามีมาตรการให้เขาขอความร่วมมือจากเขาให้เขากักตัวอยู่ในพื้นที่จำกัดโดยเฉพาะ กลุ่มเสี่ยงมากที่สุดนะครับ
ครับ
สิบสี่วัน สิบ สิบสี่วัน นะครับมีทั้งมีมีมีคนต้องกักตัวเกือบสองร้อยชีวิต
อืม ครับ
แล้วผลกระทบก็มีมากครับก็เนื่องจากว่าครอบครัวบางครอบครัวนะครับ ในระยะเวลาสิบสี่วันนะครับอาหารการกินเครื่องใช้ต่างๆ
ครับ
ก็ค่อนข้างยากลำบากแต่เราก็พยายามระดมทุนส่วนหนึ่งก็ได้มาจากคนในชุมชนบ้านเรา ส่วนหนึ่งเราก็ได้รับสายทานจากพี่น้องคนต่างถิ่นต่างอำเภอต่างหมู่บ้าน
ครับ
มาให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยแบ่งปัน เรื่องข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้บริโภคต่างๆนะครับจนเราสามารถดูแลในส่วนตรงนี้ ปลอดภัยแล้วก็พี่น้องเราก็ได้รับผลกระทบน้อยลงไปนะครับ
ครับ
สถานการณ์ไม่ดีขึ้น นะครับ ก็ต้องใช้ไม้แข็ง
ไร
นะครับชุมชนร่วมกันตัดสินใจได้ดีนะครับ
แก้โควิด
ไม่ปล่อยให้มันเกิดการบานปลายร่วมมาเป็น
ไอ โควิดโควิด
อันนี้เป็นสมุนไพรต้านโควิด
แรง action หลัก นะครับในการตรวจตาพื้นที่ตลอดระยะเวลา
จ้าต้านโควิด
สิบสี่ วัน และเป็นหมู่บ้านที่มีความสมัครสมานสามัคคี นะครับฝ่ายปกครองท้องที่นะครับของตำบลตรวจนะครับ ทุกๆหมู่บ้าน ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา
คนเสียลงเรามีน้ำใจให้กัน คนเสียลงเราไม่ทิ้งกัน ต่อเมื่อพี่น้องเราอยู่ในความยาก
บ้านฉลีกสู้ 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 โอเคขออนุญาตน้องมีความเข้มแข็งใจสู้นะครับ ต่อสู้ได้ และน้องก็เป็นคนมีระเบียบวินัยนะครับ ไม่หดหู่ไม่ท้อถอย อ่ะ ชูมือขึ้นนะครับ ชูกำ